สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ โดยวันนี้นะคะก็จะมาพูดถึงสองข่าวใหญ่ด้วยกันนะคะ ในด้านของเทคโนโลยีกันต่อนะคะสำหรับที่จะมาประเทศที่มาพูดถึงกันในวันนี้ค่ะ จะเป็นทางฝั่งอย่างตุรกีนะคะ ที่ก็ทำการเปิดเผยโฉมชุดนำวิถีระเบิดปรับปรุงใหม่นะคะ ที่เขาก็อ้างว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยก็ระเบิดได้มากกว่าถึง สองพัน ปอนด์ด้วยกัน และจะทางฝั่งอย่างสวีเดนค่ะสำหรับการสั่งซื้อในเรื่องของเจ้า Ripsaw เอ็ม สาม UGV ขนาด หก ตันนำมาใช้งานค่ะ จะมาพูดถึงตรงนี้กัน แล้วจะทางฝั่งของตุรกีกันก่อนนะคะสำหรับเจ้าระบบนำวิถีของทางฝั่งของเขาอย่างเจ้า Wing Assisted Guidance Kit จากบริษัทอย่าง Aselsan ที่ก็ดัดแปลงเจ้า เอ็ม เค แปดสิบสี่ หรือระเบิด สองพัน ปอนด์เนี่ยให้กลายเป็น smart bomb ที่พิสัยสูงสุดก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย กิโลเมตรด้วยกันสำหรับเจ้า KGK-84 ค่ะ ในด้านของสถาปัตยกรรมของเจ้าตัวนี้นะคะ คือเจ้าตัวนี้ก็ทำการรวมในเรื่องของปีกแบบปรับโปรไฟล์หน่วยนำทาง ไอ เอ็น เอส จี พี เอส และเสาอากาศแบบต้านการกวนหรือ Anti-Jams เพื่อให้ตัวมันนะคะยังสามารถทำงานได้เหมือนเดิมนำทางได้เหมือนเดิมเมื่อเจ้า จี เอ็น เอส เอส ถูกกวน ซึ่งข้อมูลเฉพาะจากบริษัทอย่าง Aselsan นะคะ เขาก็บอกว่า ซี อี พี เนี่ยมันต่ำกว่าอยู่ที่ สิบ เมตรด้วยกัน และวิสัยของมันที่ถูกออกแบบมานะคะ ก็ประมาณอยู่ที่ หนึ่งร้อย กิโลเมตร เมื่อปล่อยจากความสูงและเงื่อนไขที่เหมาะสม คำถามก็คือเจ้าตัวนี้นะคะ ทำไมถึงมันได้พิสัยที่ไกลมากขึ้นนะคะ ที่เป็นตัวที่ปรับปรุงขึ้นมา จากตามรายงานนะคะ คือเขาเนี่ยก็ออกแบบปีกใหม่นะคะ ที่ก็ระบุว่าเป็นการเพิ่มสแปนและปรับหน้าตัดของโครงปีกให้ช่วยและแรงต้าน และเพิ่มในเรื่องของ Lift to Drag Ratio ก็ส่งผลให้ในเรื่องของระยะไกด์เพิ่มขึ้นเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้า เพราะนี้นะคะก็เป็นหลักฟิสิกส์พื้นฐานของ Wings Assisted Kit นะคะ เวลาเขาจะใช้ในเรื่องของตรงนี้ ก็จะอาศัยในเรื่องของแรงฟิสิกส์นะคะ ในการนำมาช่วยตรงนี้ด้วย เป็นในเรื่องของโหมดนำทาง แล้วก็ในเรื่องของการกำหนดเส้นทางค่ะสำหรับเจ้า KGK-84 ตัวนี้เนี่ย มันสามารถตั้ง preset เส้นทางก่อนที่มันจะปล่อยออกไปได้ นั่นหมายความว่าเราเนี่ยสามารถให้ระเบิดของมันเนี่ยบินเลี้ยว หรือบินเลียบกับภูมิประเทศเพื่อหลีกเลี่ยงแนวป้องกันหรือเรดาร์ได้เช่นกันแทนที่จะปล่อยแล้วบินตรงอย่างเดียว ซึ่งข้อนี้ก็จะเป็นการเพิ่มโอกาสในการหลีกเลี่ยงการถูกสกัดกั้นได้ สี่ เป็นในด้านของการต่อต้านการกวนหรือ อี ดับเบิลยู แน่นอนค่ะสำหรับในเรื่องนี้นะคะ ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมากๆ เพราะว่าหลายๆระบบด้วยกันเนี่ยมันก็จะมีในเรื่องของแจมเนาะมีเรื่องของรบกวนสัญญาณ ถ้าการที่เขาเนี่ยสามารถต่อสู้ในตรงนี้ได้ก็จะเป็นเรื่องดีมากๆ พอเจ้าตัวนี้นะคะก็นำไปผสมผสานกับ ไอ เอ็น เอส คุณภาพสูงกับ จี เอ็น เอส เอส ที่ก็มี Anti-Jamming Antenna แต่ก็ช่วยระบบของมันเนี่ยยังคงรักษาในเรื่องของ Dead Reckoning ได้แม้เจ้า จี เอ็น เอส ตัวนี้เนี่ยจะถูกรบกวนระหว่างทางก็ตาม แต่ก็ต้องยอมรับจริงๆนะคะว่าเจ้า ไอ เอ็น เอส ตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวนี้มันก็สะสมในเรื่องของความคลาดเคลื่อนหรือ drift ตามเวลาด้วยกัน ดังนั้นนะคะในด้านของความยาวภารกิจต่างๆ และความเร็วที่จะกำหนดความแม่นยำโดยรวมเนี่ยก็ถือว่าดีมากๆเลย และแน่นอนค่ะว่าเจ้าตัวนี้นะคะถึงจะมีประสิทธิภาพมากแค่ไหนถึงจะเป็นตัวที่ทางฝั่งของตุรกีดัดแปลงขึ้นมาแล้วก็มันดีมากขึ้นก็จริงแต่ในด้านของมันเองนะคะก็ยังคงมีข้อจำกัดในเชิงของปฏิบัติการอยู่เช่นเคย อย่างแรกค่ะที่เห็นเด่นได้ชัดเลยที่ว่าไปในข้างต้นก็คือพิสัยไกลของมันที่ก็อยู่เพียงแค่หนึ่งร้อยกิโลเมตรเท่านั้น มันจะเกิดขึ้นได้นะคะก็ต่อเมื่อเขาเนี่ยปล่อยจากความสูงสูงนะคะแล้วก็มีความเร็วที่มากๆในสภาพของการรบจริงๆเนี่ยในด้านของเงื่อนไขของความสูงในเครื่องปล่อยการปฏิบัติการการป้องกันอากาศและสภาพอากาศต่างๆอย่างเช่นลมขึ้นหรือลงหรือเมฆหนาหรือเมฆหนาอะไรเหล่านี้เนี่ยอาจจะลดพิสัยจริงๆได้ของมันซึ่งก็ไม่ใช่ตัวเลขที่เป็นการการันตีในทุกภารกิจนะคะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยจะบินขึ้นลงหรือพิสัยไกลที่มากกว่าถึงหนึ่งร้อยกิโลเมตรด้วยกันแต่อาจจะน้อยกว่านั้นหรืออาจจะมากกว่านั้นก็ได้ และถัดมาค่ะจะทางฝั่งของตุรกีนะคะมาทางฝั่งของสวีเดนกันบ้างนะคะที่นะคะเขาก็ได้ทำการสั่งซื้อเจ้า Ripsaw เอ็ม สาม ที่ก็เป็น ยู จี วี ขนาดประมาณหกตันที่ทางฝั่งของ Textron นะคะก็ขายให้นั่นเองก็เป็นการสั่งซื้อสำหรับครั้งแรกทางฝั่งของยุโรปเลยนะคะที่ก็เป็นสัญญาณว่าเขาเนี่ยจะเริ่มนำในเจ้า ยู จี วี ขนาดกลางและหนักเนี่ยเข้าสู่ปฏิบัติการการจริงมากขึ้น โดยในด้านของเทคนิครายละเอียดของเจ้าตัว Ripsaw เอ็ม สาม ยู จี วี ตัวนี้นะสำหรับเจ้าตัวนี้เนี่ยมันมีเรื่องของ Ground Weight นะคะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย ไอ บี หรือได้ประมาณ หกพันเจ็ดร้อย กิโลกรัมด้วยกัน สามารถบรรทุก payload ได้ประมาณ สองพันสองร้อยหกสิบแปด กิโลกรัม และจ่ายพลังงานบนยานได้อยู่ประมาณที่ สิบ กิโลวัตต์ ซึ่งก็เพียงพอสำหรับในเรื่องของเซ็นเซอร์ขั้นสูงและระบบอาวุธขนาดเล็กจนถึงระยะกลางได้ มีอย่างในเรื่องของ Hybrid Electric Powertrains ระยะทางที่ทางลุยนะคะก็ได้มากกว่าถึงหลายร้อยกิโลเมตรตามสเปคของมันที่ก็ขึ้นอยู่กับภารกิจนะคะขึ้นอยู่กับภาระของมันที่แบกไปด้วย สองไปในเรื่องของ modular ของมันเนี่ยเป็น MOSA ค่ะหรือ Modular Oppo หรือ Modular Open System Approach นะคะที่การออกแบบของเขาก็เป็นออกแบบแบบ MOSA เนาะเดี๋ยวก็ช่วยสวีเดนนะคะหรือผู้ใช้งานเหล่านี้เนี่ยสามารถทำการปรับแต่ง payload ได้เร็วเช่นเรื่องของการใส่ชุดเซ็นเซอร์สำหรับการลาดตระเวน ใส่อาวุธผิวดิน หรือใช้ชุดในเรื่องของการปฏิบัติการโลจิสติก ก็เป็นการลดบอลลูนนะก็จะเป็นการลดเวลาบูรณาการเมื่อเทียบกับแพลตฟอร์มปิดนะคะ ที่โอกาสของมันจะค่อนข้างยาก ส่วนในเจ้าตัวนี้เนี่ยมันเป็นแบบ modular เปิด ก็สามารถปรับแต่งได้ในอนาคตด้วย สาม ของมันค่ะ เป็นในเรื่องของการใช้งานของมันค่ะ แน่นอนว่าตัวมันนะคะ ก็เป็นทางในเรื่องของระบบควบคุม และอัตโนมัติในเครื่องเดียวกัน ก็ถึงแม้ว่าจะทางฝั่งของรายงานนะคะ เขาจะบอกว่ามันก็เน้นในเรื่องของข้อได้เปรียบในด้านของ ยู จี วี ในยูเครน ที่ก็มาจากขนาดเล็กและความเรียบง่าย ระบบขนาดเล็กนี้ก็มักจะ deploy ได้เร็วนะคะ ก็บำรุงรักษาได้ง่ายด้วย และเสี่ยงต่อการถูกทำลายน้อยเมื่อสูญเสียนั่นเองค่ะ ในขณะที่เจ้า ยู จี วี ขนาดนี้นะคะ มันค่อนข้างเป็นขนาดใหญ่ขนาดกลางพอสมควร อย่างยกตัวอย่างก็เจ้า Ripsaw เป็นต้นนะคะ ที่ก็ให้ payload พลังงานมหาศาลเหมือนกัน แต่มันก็ต้องการในเรื่องของโลจิสติก แล้วก็การบำรุงรักษาที่มากพอสมควรเหมือนกัน ก็คือถึงแม้มันจะดีมากแค่ไหนนะคะ แต่ในด้านของบำรุงรักษาก็ยังคงสูงเหมือนเช่นเคย และเจ้าตัวนี้เองค่ะ ถึงแม้ว่าตัวมันนะคะ จะดีมากขนาดที่ทางฝั่งของรัฐบาลสวีเดนนะคะ สนใจที่จะซื้อมันมาก็จริง แต่มันก็ยังคงมีจุดอ่อนในทางของปฏิบัติการเช่นเคยนะคะสำหรับเรื่องของข้อจำกัดของมันค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ก็จะเป็นในเรื่องของสัญญาณสื่อสารที่ถูกตัด หรือถูกรบกวนขึ้นมาเนี่ยอาจจะมีปัญหามากขึ้น การที่แบตเตอรี่หรือเชื้อเพลิงต่างๆ ที่อาจจะหมดก่อนกลางทาง ช่องทางการขนส่ง และความเสี่ยงต่อการในเรื่องของ แอล อาร์ ยู หรือ Logistic Maintenance ที่อาจจะทำให้รถหยุดปฏิบัติการได้เช่นกัน ดังนั้นเนี่ยการที่เขาได้จะทำการส่งมอบเจ้าตัวนี้ หรือทำการเคลื่อนย้ายไปในพื้นที่ต่างๆที่เขาต้องการเนี่ยมันก็จะมีในเรื่องของระบบสำรอง และแนวคิดในเรื่องของสายลูกโซ่บำรุงเช่นกันด้วย คือมันก็ต้องคิดหลายชั้นหลายซ้อนเหมือนกันว่า ถ้าสมมุติทำแบบนี้ขึ้นมาจะเป็นอย่างไร ทางไอ้บูรุมาจะเป็นอย่างไรด้วยค่ะ สำหรับในขอตัวลาไปก่อนแล้วมาในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ